บรรยากาศแห่งความโศกเศร้าแต่เปี่ยมด้วยเกียรติยศปกคลุมทั่วพื้นที่พิธีรับร่างของจ่าเริง ทหารกล้าผู้สละชีพจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ หลังช่อง 8 เปิดเผยคลิปนาทีสะเทือนใจขณะที่จ่าเริงได้โผกอดมารดาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนออกเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าจะกลายเป็นการอำลาที่ไม่มีวันหวนกลับ ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2568 ในรายการคุยข่าวเย็นช่อง 8 สร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชนทั่วประเทศ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ผู้เป็นแม่กอดลูกชายแน่น น้ำตาคลอด้วยความเป็นห่วงขณะที่จ่าเริงพยายามยิ้มให้กำลังใจ บอกเพียงสั้นๆว่า เดี๋ยวก็กลับมาแม่ คำพูดธรรมดาแต่กลับกลายเป็นคำสัญญาที่ไม่อาจทำให้เป็นจริงได้ คลิปดังกล่าวถูกบันทึกไว้โดยคนในครอบครัวก่อนที่จ่าเริงจะเดินทางออกจากบ้านเกิด เพื่อเข้าร่วมภารกิจสำคัญในพื้นที่ชายแดนซึ่งมีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง ตามรายงานระบุว่าภารกิจครั้งนั้นเป็นภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง แต่จ่าเริงยังคงยืนหยัดสมัครใจเข้าร่วม โดยให้เหตุผลว่า หน้าที่ของทหารคือการปกป้องแผ่นดิน คำพูดที่สะท้อนหัวใจของผู้เสียสละเพื่อชาติอย่างแท้จริง และกลายเป็นประโยคที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์หลังข่าวการเสียชีวิตถูกเผยแพร่ออกมา พิธีรับร่างจ่าเริงจัดขึ้นอย่างสมเกียรติณท่าอากาศยานทหารโดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงตัวแทนหน่วยงานทหารเพื่อนร่วมรุ่นและกำลังพลจำนวนมากเข้าร่วมพิธี ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบเสียงเพลงไว้อาลัยดังแผ่วเบาขณะที่กองทหารตั้งแถวอย่างเป็นระเบียบ เพื่อรอรับร่างวีรบุรุษกลับสู่มาตุภูมิ ธงชาติไทยถูกคลุมบนโลงศพอย่างสง่างาม เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศสูงสุดที่มอบให้กับผู้ที่สละชีวิตเพื่อประเทศชาติ ทันทีที่เครื่องบินแตะรันเวย์ครอบครัวของจ่าเริงโดยเฉพาะมารดาและบิดาต่างยืนรอรับด้วยหัวใจที่แตกสลาย ผู้เป็นแม่ถึงกับทรุดตัวลงร้องไห้เมื่อเห็นโลงศพของลูกชายถูกอัญเชิญลงจากเครื่องบิน เจ้าหน้าที่และญาติใกล้ชิดต้องช่วยกันประคอง ท่ามกลางเสียงสะอื้นและน้ำตาของผู้ร่วมพิธี ภาพดังกล่าวสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ และถูกบันทึกไว้เป็นอีกหนึ่งภาพแห่งความสูญเสียที่ไม่มีวันลืม ผู้บังคับบัญชาของจ่าเริงกล่าวสดุดีวีรกรรมในพิธีว่า จ่าเริงเป็นทหารที่มีวินัยกล้าหาญและอุทิศตนเพื่อภารกิจอย่างเต็มกำลัง ไม่เคยปฏิเสธหน้าที่แม้จะรู้ว่าภารกิจนั้นมีความเสี่ยงสูง พร้อมยืนยันว่าการเสียสละของจ่าเริงจะไม่สูญเปล่า และจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของกองทัพและประเทศชาติ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับกำลังพลรุ่นหลัง หลังข่าวการเสียชีวิตและคลิปกอดแม่ครั้งสุดท้ายถูกเผยแพร่ออกไป กระแสในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยความอาลัยและการแสดงความเคารพต่อจ่าเริง ชาวเน็ตจำนวนมากร่วมกันแสดงความคิดเห็น แสดงความเสียใจต่อครอบครัวและยกย่องความกล้าหาญของทหารผู้สละชีพ หลายคนระบุว่าคลิปดังกล่าวทำให้เข้าใจถึงความหมายของคำว่า เสียสละ อย่างแท้จริง และสะท้อนให้เห็นว่าทุกภารกิจของทหารนั้น ไม่ได้มีเพียงผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องเผชิญความเสี่ยง แต่ยังมีครอบครัวที่ต้องรอคอยด้วยความเป็นห่วงอยู่เบื้องหลัง สำหรับประวัติของจ่าเริงนั้นเป็นบุตรชายคนโตของครอบครัวมีน้องอีก2คนเป็นเสาหลักของบ้านหลังจากเข้ารับราชการทหารเขาได้ส่งเงินกลับบ้านอย่างสม่ำเสมอ และตั้งใจว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อแม่หลังจากรับราชการครบกำหนด ความฝันธรรมดาของลูกชายคนหนึ่ง ที่ต้องจบลงเพราะกระสุนปืนในสมรภูมิ แต่ความดีและความเสียสละของเขากลับยิ่งใหญ่เกินกว่าคำว่า ความฝัน พิธีพระราชทานเพลิงศพจะจัดขึ้นตามกำหนดการ โดยได้รับเกียรติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ครอบครัวของจ่าเริงกล่าวทั้งน้ำตาว่า แม้จะสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รัก แต่ก็ภาคภูมิใจที่เขาได้ทำหน้าที่เพื่อชาติอย่างสมศักดิ์ศรี พร้อมขอบคุณประชาชนทุกคนที่ส่งกำลังใจและร่วมไว้อาลัย เหตุการณ์การจากไปของจ่าเริงครั้งนี้ ไม่เพียงเป็นความสูญเสียของครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเป็นความสูญเสียของประเทศชาติ และเป็นเครื่องเตือนใจให้สังคมตระหนักถึงราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสงบสุขของแผ่นดิน ภายใต้เครื่องแบบทหารที่ดูแข็งแกร่ง คือหัวใจของลูกชายคนหนึ่งที่รักแม่รักครอบครัวและยอมแลกทุกสิ่งเพื่อชาติบ้านเมือง คลิปกอดแม่ครั้งสุดท้ายของจ่าเริง จะยังคงถูกพูดถึงและจดจำไม่ใช่เพียงเพราะความสะเทือนใจ แต่เพราะมันคือภาพแทนของความรัก ความผูกพันและการเสียสละสูงสุดที่ทหารไทยจำนวนมากต้องเผชิญ และจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนของสังคมไทย ที่ไม่มีวันลืมชื่อของจ่าเริง วีรบุรุษผู้กลับสู่มาตุภูมิอย่างสมเกียรติ